สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกับเรานะคะ วันนี้เราหยิบเนื้อหาดีๆ ค่ะ มาจากช่อง YouTube ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี วาไรตี้สาระแน่นค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตี่จู่เอี้ยค่ะ หรือว่าศาลเจ้าที่จีนองค์เล็ก ๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในบ้านคนไทยเชื้อสายจีน
ใช่ครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าที่มาเป็นยังไง ความหมายแล้วก็หลักการตั้งศาลนี่เขามีความเชื่อกันยังไงบ้าง
ครับ จริง ๆ ตี่จูแย่นี่เรียกว่าผูกพันกับวิถีชีวิตคนจีนมาก ๆ เลยนะครับ สะท้อนความเชื่อเรื่องเทพเจ้าที่คอยดูแลบ้าน ดูแลพื้นที่แบบโดยตรงเลย
อือหือ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะคำว่าตี่จู่เอี้ยเนี่ยความหมายจริง ๆ คืออะไรแล้วมาจากไหนหรอคะ
ครับคำว่าตี่จูเย่เนี่ยถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือ เทพเจ้าแห่งธาตุดินครับผม
อ๋อ เทพแห่งดิน
ใช่ครับ ส่วนที่มานี่น่าสนใจมากคือต้องย้อนไปยุคจีนโบราณเลย ตอนที่คนเริ่มหาที่อยู่ใหม่ตั้งถิ่นฐานอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อยากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อยากมีเทพดูแล เขาก็เลยเริ่มง่าย ๆ เลยคือ เขียนอักษรจีนคำว่าตี่จู่ซิ่งอุ่ยนะครับ
ตี่จู่ซิ่งอุ่ย
ครับ ลงบนกระดาษ ซึ่งมันแปลว่า ที่สถิตของเทพเจ้าแห่งผืนดิน หรือบางทีก็แปลว่าตำแหน่งของเทพเจ้าประมาณนั้นครับ
อ๋อ คือเริ่มจากแค่เขียนบนกระดาษแผ่นเดียวก่อนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ ตอนแรกคือแค่นั้นเลย เป็นเหมือนการกำหนดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แบบง่ายๆก่อน
โห แล้วจากกระดาษแผ่นนั้นนะคะกลายมาเป็นศาลแบบที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้ได้ยังไงคะ
ก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นความเชื่อแหละครับ แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาตามยุคสมัย ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ก็กลายเป็นศาลเจ้าองค์เล็ก ๆ แบบปัจจุบัน
อือหือ
แต่หัวใจสำคัญก็คือความเชื่อเดิมครับว่า ท่านเป็นเทพที่แบบว่าใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุด คอยดูแลเรื่องในบ้านเราโดยตรงเลย
สุดยอดเลยค่ะ เริ่มจากอะไรง่าย ๆ แต่ความเชื่อเข้มแข็งมาก แล้วความเชื่อหลักๆ เลยอะค่ะที่ทำให้คนนิยมตั้งศาลตี่จูเอี้ยไว้ในบ้านเนี่ย คือเชื่อว่าท่านช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือเชื่อว่าการมีท่านอยู่เนี่ยก็เหมือนมีเทพประจำบ้าน คอยดูแลความสงบสุข ปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน
ค่ะ
ให้ปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคลนำโชคลาภความเจริญมาให้คนในบ้านด้วย
อืม
ก็เป็นเหมือนหลักประกันทางใจอย่างหนึ่งเลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ พอเป็นเรื่องความเชื่อ เรื่องการคุ้มครองโชคลาภแบบนี้ การตั้งศาลให้ถูกต้องตามหลักเนี่ยก็คงสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ซึ่งเห็นว่ามีรายละเอียดเยอะเหมือนกัน ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ตามข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยการตั้งศาลตี่จู่เอี้ยะเขาก็มีหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ แล้วก็ให้ท่านสถิตอยู่ได้แบบเหมาะสมที่สุดอะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ข้อสำคัญสำคัญที่เขาเน้นๆกันเลยก็คือ อย่างแรกตำแหน่งต้องติดดินค่ะ
ติดดินเลย
ใช่ ตัวศาลต้องวางราบกับพื้นบ้านโดยตรงเลยนะคะอันนี้ข้อหนึ่ง
ครับ ครับ
2 คือด้านหลัง ด้านหลังต้องมั่นคง ต้องไม่ติดกับพวกประตูบันได ห้องน้ำห้องครัว
อ๋อ พวกที่แบบวุ่นวายวุ่นวายหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นค่ะ ถือเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยสงบหรือมีการเคลื่อนไหวเยอะ แล้วก็สามด้านหน้า
ค่ะ
ด้านหน้าต้องโล่ง ต้องสว่าง กว้างขวาง ไม่มีอะไรมาบัง
อืม
4 คือด้านบน เหนือศาลเนี่ยห้ามเลย ห้ามมีคานบ้านพาดผ่าน หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นมาตั้งอยู่ข้างบนทับท่าน
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้าย ด้านล่างอันนี้ก็น่าสนใจ คือต้องเป็นพื้นธรรมดาเลย ห้ามทำฐานเสริม ห้ามเอาอะไรมารองใต้ศาล
อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้องวางกับพื้นบ้านเดิมๆเท่านั้นเลย
โอ้แต่ละข้อคือใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการวางติดดินเนี่ย ต่างจากเทพองค์อื่นเลยที่เรามักจะวางบนหิ้งบนที่สูงๆ
ถูกต้องค่ะ
แปลว่าการตั้งให้ถูกหลักตามความเชื่อนี้สำคัญมากจริง
ใช่ค่ะ การทำตามหลักเกณฑ์พวกนี้ก็เหมือนเราจัดเตรียมที่ประทับที่เหมาะสมให้ท่าน เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดนะครับ
ๆ ค่ะ
ก็เชื่อว่าเพื่อให้ท่านสถิตอยู่แบบสงบสุข แล้วก็จะอำนวยพร คุ้มครองดูแลบ้านเราคนในบ้านเราได้เต็มที่ สรุปวันนี้เราก็ได้เคลียร์กันไปเยอะเลยนะคะ ทั้งความหมายที่มาของตี่จู่เอี้ยะจากแค่กระดาษแผ่นเดียวสู่ศาลที่เราคุ้นเคยกัน
ครับผม
แล้วก็ความเชื่อเรื่องการดูแลคุ้มครองนำพาสิ่งดีๆ มาให้ รวมทั้งหลักการตั้งศาลที่ต้องเป๊ะมากๆ ทั้งตำแหน่งสภาพแวดล้อมรอบๆ
ครับ
ข้อมูลจากช่องวาไรตี้สาระแน่น นี่คือช่วยให้เข้าใจภาพรวมได้ดีมากเลยค่ะ
ครับ มีอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือการที่หลักการตั้งศาลเนี่ยเขาเน้นเรื่องการติดดินมากๆ แล้วก็ให้เลี่ยงพื้นที่วุ่นวาย เลี่ยงพื้นที่เกี่ยวกับน้ำไฟอย่างห้องน้ำห้องครัว
ใช่ค่ะ
มันอาจจะสะท้อนความเชื่อที่ลึกซึ้งกว่านั้นเกี่ยวกับการเชื่อมต่อพลังงานโดยตรงกับผืนดินเลย ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของชีวิตนะครับ
อ๋อ เหมือนเชื่อมกับพลังธรรมชาติ
ใช่ครับ แล้วก็เน้นเรื่องความสงบความมั่นคงในบ้าน ซึ่งจะต่างจากเทพองค์อื่นที่เรามักจะตั้งไว้ที่สูงๆ เพื่อแสดงความเหนือกว่าอะไรแบบนั้น
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจชวนคิดต่อได้ดีจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ จากช่องวาไรตี้สาระแน่นด้วยนะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการสำรวจเรื่องราวของเราในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ